ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาจัดขบวนแห่พระเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาและองค์เทพศักดิ์สิทธิ์ในศาลหลักเมืองเนื่องในงานสมโภช180 ปีของเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาเพื่อให้ชาวสงขลาได้ทำการสักการะบูชาถึงหน้าบ้านตลอดเส้นทางที่ขบวนแห่พระผ่านสำหรับปีนี้ได้อัญเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาประทับในเกี้ยวพระใหญ่ซึ่งมีผู้บริจาคให้เพื่อใช้ในงานแห่พระเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาซึ่งเป็นเกี้ยวพระใหญ่ที่มีความสวยงามและมีน้ำหนักมากต้องใช้คนแบกเกี้ยวพระใหญ่หลายสิบคนงานสมโภช180 ปีเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาทางเทศบาลนครสงขลาร่วมกับจังหวัดสงขลาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาคมฮกเกี้ยนจังหวัดสงขลาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-27 มิถุนายน 2565 เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาอยู่คู่บ้านคู่เมืองสงขลามายาวนานถึง 180 ปีโดยในปีนี้การจัดขบวนแห่พระยิ่งใหญ่ตระการตา มีมังกรทองความยาวกว่า 100 เมตรเข้าร่วมในขบวนพร้อมขบวนธงหลากสีและต้องใช้ผู้เข้าร่วมขบวนทั้งนักเรียนนักศึกษาทหารเรือสมาชิกองค์กรต่างๆรวมทั้งประชาชนทั่วไปเกือบ 1,000 คนที่เป็นอาสาเข้าร่วมงานบุญกุศลในวันนี้โดยประชาชนได้ทำการตั้งโต๊ะบูชาหน้าบ้านของตนเองเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวเมื่อมีการแบกเกี้ยวเทพเจ้าต่างๆผ่านหน้าบ้านประชาชนก็จะเข้ามากราบไหว้สักการะตลอดเส้นทางที่ขบวนนั้นผ่าน